สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ กับช่อง It'sGOLF นะครับ วันนี้ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านพี่อ้อยนะครับ เป็นร้านน้ำปั่นร้านกาแฟสดนะครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ตอนนี้ อากาศเย็นครับ เพราะว่าพายุเพิ่งเข้าฝนตกหนักมากนะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ โอ้มีต้นไม้ด้วยต้นไม้ ไอ้ ต้นคุณนายตื่นสายนะครับ พี่อ้อยปลูกไว้ วันนี้ไม่ได้กางร่มเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดนะครับ ก็เลยแบบอยู่แจ้งๆกลางแจ้งไปเลยนะครับ วัตถุดิบวันนี้นี่ครับก็ มีบลูเบอร์รี่น้ำลิ้นจี่ กีวีบลูฮาวายต่างๆครับ แล้วก็มีน้ำเฮลบอย เฮลูบอยเอาไว้ทำนมสดนะครับ แล้วก็นี่ครับมะนาวนะครับ เป็นลูกๆอย่างนี้เลยนะครับ มะนาวสวนนะครับ ปลูกเอง แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็บ๊วยนะครับ เอาไว้ทำน้ำปั่นได้นะครับ จัด แล้วก็ทางร้านพี่อ้อยมีบริการ ฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ นี่ครับผงโกโก้ที่ใช้ก็จะเป็นของดัส อันนี้ก็จะเป็นโถใส่นมสดใส่เผือก เนสอะไรนะเขาเรียกเนสทีกาแฟเนสกาแฟทีอะไรนี่แหละนะครับ
ชาเนส
พอชาเนสทีพูดผิดชาเนสทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนสกาแฟผงกาแฟต่างๆ แล้วก็นี่ครับทีเด็ดเลย คาราเมลนะครับ แคนตาลูป ด้านบนก็จะมีนี่ครับ โอริโอปีโป้นะครับ เอาไว้ทำน้ำปั่นให้เป็นเมนูเด็กๆชอบนะครับ แล้วก็ผงโกโก้ ชาเย็น ชาเขียวแล้วก็โถกันนะครับ อุปกรณ์ เนี่ย สวัสดีครับพี่อ้อยครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์เครื่องทำกาแฟสดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการทำนะครับ ไอ้เป็นแก้วอะไรครับ
ทำชิมค่ะ
อ๋อ
พี่กอชิมหน่อย
เป็นแก้วที่พี่อ้อย คิดค้นสูตรใหม่นะครับ เป็นโกโก้ใช่ไหมครับ
โกโก้ค่ะ
โกโก้ เดี๋ยวจะชิม อันนี้เป็น อะไรครับนี่
ชาเขียว
ชาเขียวนะครับ เอาเพิ่งกรองเลยใช่ไหมนี่ครับเพิ่งกรองเลยใหม่ ๆ เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูทดลองหรือลูกค้าสั่ง
ลูกค้าสั่ง
<laughs> ลูกค้าสั่งนะครับ แต่นี่เป็นเมนูทดลองนะครับสองแก้วนี้ เมื่อวานเห็นนั่งคิดค้นสูตรจดสูตรใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรา ไม่ได้เปิดเนาะเพราะว่าฝนพายุเข้านะครับ โนอึน ในแก้วนี้ใส่อะไรไปบ้างครับ
เป็น Coffee Mate ค่ะ2ช้อนชา
อ๋อ ครับ
นมข้น 45 ml นะคะโอ้ไหลชาจังเลยจ้า
ครับ <laughs> ตากล้องไม่กล้าถามเยอะนะครับ บางทีเพราะว่าถามเยอะไปแล้วแม่ค้าจะลืมนะครับเพราะว่า สูตรเยอะมาก ถามไปปุ๊บลืมว่าตัวเองใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆดูเลยนะครับว่า พี่อ้อยใส่อะไรไปบ้างนะครับ ชาเขียว ยืนอยู่ตรงนี้นี่หอมเลยนะครับ หอมกลิ่นชาเขียวมากๆ ดูใกล้ๆนะครับ โอ้หอมจริง จนหิว
พร้อมไหมคะ
หิว
บางทีเราก็ต้องการสูตรที่แบบว่า
<laughs> ใหม่
พัฒนาไม่ใช่ว่าใหม่ๆค่ะพัฒนา
ๆอ๋อ เป็นพัฒนาสูตรให้มันแบบว่าดูดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กลม กลมกล่อมมากขึ้นกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้น
อ๋อครับ
เราทำแล้วก็ชิมทำแล้วก็ชิม
เนี่ย
อ้วนค่ะ
<laughs> นี่นะครับสองแก้วนี้คือเป็นสองแก้วที่คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่เพื่อพัฒนาโกโก้นะครับ ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ชิมเองนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรวัดคุณภาพกันว่าจะเอาแก้วไหนนะครับ ชาเขียวเสร็จแล้ว โอเคโฟมนมลงไป โฟมนมนุ่มๆเลยนะครับ ทำชาเขียวอีกรอบนะครับ
ชาเขียวเย็นหนึ่งแก้วนะคะ
เป็นเมนู ประจำของทางร้านที่จะต้องชงทุกวันนะครับ ชาเขียว เมนูขายดียอดฮิตนะครับ ลูกค้าสั่ง ซ้ำบ่อยซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะครับ อร่อยมาก เอาวันนี้ทำไมได้น้ำแข็งบด ลองเปลี่ยนวะ
ใช่ มันจะโปะหน้าสวย
อ๋อ อ๋อ ปกติเป็นแข็งหลอดเล็กวันนี้ลองเป็นน้ำแข็งบดนะครับ
มันจะโปะหน้าง่ายกว่า
อ๋อ มันจะอุ้มฟอง โฟมนมให้แบบอยู่สวยนะครับ
เวลาเทโฟมนมมันจะอยู่
อืม
ทรง
ครับ เสร็จแล้วนะครับ ชาเขียว ชาเขียวรอบแรกหมดไปแล้วนะครับ ในโถทีนี้จะกรองชาเขียวใหม่
โอ้ยนะ
น้ำร้อนมากแม่ค้าสะดุ้ง <laughs> อ่อนแห้งหลายนะครับ
ใส่ลงไปค่ะ ชาเขียว150
150 ml ใช่ไหมครับ
ใช่ ข้น40
หอมมากครับชาเขียว กลิ่นหอมนะครับ
เหมือนเดิมค่ะโรยหน้าด้วยคาราเมล
ครับ แก้วใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย25 บาท 28 ออนซ์นะครับสำหรับแก้วที่ใช้
25 บาท ยาดม
อันนี้ด้วยนั่นนะ
ยาดมกับ24เป็นเท่าไรก็
ยาดม
เคยทำ32 ออนนะคะแก้วถัง
ครับ
พยายามทำปรับสูตรก็ไม่กลมกล่อมสักที กับตัวแม่ค้าเองนะคะชิมแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ มันจืดมันชืดเนาะเคยกินอยู่ครับถ้าว่าแก้วใหญ่ๆอ่ะเวลาน้ำแข็งมันละลายนะ
ใช่รู้สึกว่าตัวเองชงแล้วหวานไปจืดไปแบบไม่กลมกล่อมอะค่ะก็เลย
อ๋อครับ
ไม่ทำเลย
อืม ก็เลยสรุปที่แก้ว28
ก็เลยลด ใช่
แล้วก็22นะครับ
28 ออนอร่อยกว่าก็เลยทำ28 ออน
อ๋อ
สำหรับคนชอบแก้วใหญ่นะคะ
ครับ
ถ้าชอบแก้วเล็กก็22 ออน
20เอ ฟู้ดแพนด้าเข้านะครับ รายการต่อไปลำดับที่16นะครับ มีอะไรบ้างครับ
มีรายการเดียวค่ะโกโก้โอริโอ
รายการเดียว โกโก้โอริโอปั่นนะครับ
น้ำ4 ออนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ โกโก้ หนึ่ง สอง สองช้อนโต๊ะ คอฟฟี่เมท1ช้อนโต๊ะค่ะ
ผมชอบเครื่องปั่นอันนี้มากเลย <laughs> ดูง่ายแล้วก็สะดวกดีนะครับ เวลาหมุน
มันทำให้โกโก้ผสมเร็ว
ตุติ อ๋อครับมาแล้วครับฟู้ดแพนด้า ลำดับที่16นะครับ
ค่ะ40
นมข้น40นะครับ
ถ้าเป็นเมนูปั่นแก้ว22ออนซ์นะคะ เราจะใส่ น้ำตาล เพิ่มความหวาน ไปอีก1ช้อนโต๊ะ
อ๋อ เพราะว่ามันต้องไปผสมกันกับปริมาณน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยครับ <laughs> ครับ โกโก้โอริโอนะ นี่โอริโอด้านบน ใส่1ซองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใส่ไปหมดเลย
3 ลูกนะครับ
เอาเลย
พอใส่โอริโอลงไปแล้วเราจะปั่นนิดเดียวนะครับ ปืดปืดปืดนะครับสัก 2-3 ทีนะครับ
แล้วเราก็มาตกแต่งแก้ว ด้วยช็อกโกแลต
โรยช็อกโกแลตด้วยนะครับ
น่ากินมาก
ดูครับ จะมีเนื้อของโอริโอหยาบๆไม่ได้เคี้ยวนะครับ
อร่อยค่ะ
น่าทาน
มันจะมันๆเนาะ
บนฟ้าก็โรย ด้วยช็อกโกแลตอีกทีนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าดื่ม แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ สำหรับ ผ้า ซับนะครับ ทิชชู่ซับน้ำแล้วก็เช็ดมือก็ได้นะ อย่างนี้กี่บาทครับแม่ค้า
อันนี้ในฟู้ดแพนด้า 35
35นะครับ
บาท นี่ค่ะราคานี้เลย
ครับโอเคครับ
แต่ถ้าหน้าร้านไม่มีค่าส่งอะไรก็35 บาท
อ๋อราคาก็จะถูกลงนะครับ
เสร็จแล้วจ้า
เป็นได้ก็จะมาไปส่งลูกค้าให้นะครับ ครับเมนูต่อไปเป็นนะครับ
เผือกหอมนมสดปั่นบุกมุกนะคะลูกค้า
อ๋อ อันนี้ลูกค้ามีสั่งหวานน้อยหวานมากอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะปกติเลย
อ๋อจากทางร้านเลยเนาะ
จากร้าน
โอ้ยหอม
เผือกหอมร้านเราหอมมาก
หอมหอมหอมจริงๆ เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้หอมอะ
หอมมาก
หอมหอมนวลๆดีนะครับ สีตอนยังไม่ได้ชงนี่สวยมากเลยเป็นสองชั้น
เทเลย
นี่ครับถ้าเกิดว่าข้นจนเกินไปเนาะ แม่ค้าก็จะใส่ นม จืดเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ เนื้อน้ำแข็งมันจับเป็นก้อนนะครับ บุกมุก อันนี้คือเป็นสินค้าต้องติดร้านไว้ตลอดนะครับเพราะว่าลูกค้า เด็กๆเนาะจะชอบเนี่ย
นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้มันจะต่างจากไข่มุก ไข่มุกของเรามันจะดูนุ่มๆแต่อันนี้มันจะดูแบบ
อ่า
เด้งๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อมันจะมีรสชาติที่เคี้ยวสัมผัสที่ดีนะครับ อร่อยครับบุกมุกผมเคยสั่งกินละ คือถ้าเกิดว่าลูกค้ามารับ ออเดอร์ที่สั่งไว้ช้าเนาะ เราก็จะนำแก้วอย่างนี้นะครับที่สำเร็จแล้วก็เอาไปแช่เย็นรอนะครับเพื่อไม่ให้น้ำแข็งละลายเนาะแล้วก็รักษาอุณหภูมิแก้วไว้คงอยู่นะครับ
พอดีว่าเรามีตู้ไอติม
ให้เหมือนเดิม พอดีเรามีตู้ไอติมด้านบนนะครับ นู่นนะ เราก็จะไปแช่ไว้บนนู้นนะครับรอ ถ้าเกิดว่ากะแล้วว่าลูกค้าจะมาอีกนิดนึงก็นู่นเลยครับ ถังน้ำแข็ง
แต่ถ้า
สองถังข้างหลังนะครับ
ลูกค้านานจริงๆต้องไปเอาออกจากถังไอติมนะคะไม่งั้น
<laughs> แม่มันจะแข็ง
มันจะแข็ง
<laughs> อ๋อเสร็จแล้วหน้าตา
เสร็จแล้วค่ะ
น่ารับประทานมากครับ ครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ช่อง It'sGOLF นะครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ